ค่ะพาไปที่งานบุญที่จังหวัดพิจิตรค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุญใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะที่จังหวัดพิจิตรสภากาชาดไทยค่ะเขามอบของขวัญปีใหม่นะคะเป็นการให้ รักษาดวงตาฟรีเลยให้กับพระสงฆ์แม่ชีแล้วก็นักบวชค่ะติดตามบรรยากาศงานบุญนี้กันนะคะที่เห็นอยู่นี้เป็นโรงเรียนหลวงพ่อเพชรวิทยาวัดท่าหลวงพระอารามหลวงสภากาชาดไทยเขาจัดโครงการค่ะคลินิกจักษุศัลยกรรมเคลื่อนที่สภากาชาดไทยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อบริการตรวจรักษาโรคเกี่ยวกับดวงตาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายให้กับพระภิกษุสงฆ์แม่ชีนักบวชทุกศาสนาในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้ยาวไปจนถึง แปด มกราคมค่ะโอกาสนี้ทางด้านนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมนาวาเอกหญิงอินทิราตันเจริญนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรเขานำทีมเหล่ากาชาดพิจิตรแล้วก็เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานต่างๆอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มารับบริการด้วยนะคะ
ครับผมก็มีพระสงฆ์นะครับจากพื้นที่ต่างๆของจังหวัดพิจิตรเนี่ยเข้ารับบริการกันกว่า สี่ร้อย รูป ซึ่งพระสงฆ์ทุกรูปครับจะได้รับการตรวจวินิจฉัยดวงตาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ก่อนที่จะทำการผ่าตัดนะครับสำหรับผู้ที่เป็นต้อต่างๆเนี่ย เขาก็มีการมอบแว่นด้วยสำหรับผู้ที่มีสายตาสั้นสายตายาวตามลำดับอาการ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังได้มีการมอบชุดสังฆทานเครื่องกันหนาวครับให้กับพระภิกษุสงฆ์ที่เข้ารับการรักษาทุกรูป เพื่อใช้ในช่วงของอากาศที่หนาวเย็นแบบนี้นะครับทั้งนี้ครับโครงการดังกล่าวจัดขึ้นภายใต้มาตรการควบคุมโรค
โควิดสิบเก้า
เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้าเลยตั้งจุดคัดกรองวัดไข้ล้างมือก่อนเข้างานทุกคนด้วย
นี่ไงเห็นไหมคะเจ้าหน้าที่ก็สวมแมสกันสวมแมสบางท่านสวมแมสด้วยสวมเฟสชิลด์ด้วยนะคะในการดูแลรักษานะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมงานบุญต้อนรับปีใหม่นี้ด้วยนะคะ
อืม